เสนอตอนการพากย์การ์ตูนอ๊อกกี้รับชมกันได้เลย ตอนเอส ที วี เอส น่าเสนอโดย อ๊อก nong dear chanel เฮ้ย อร่อยดีกัน มาแล้วครับผมโอ้โห นี่เป็นยังไง โอ้โอเคสวัสดีเว้ นี่นี่ อ่าคุณต้องใส่แน่โอเคเยี่ยมเลยนะที่รักไม่เป็นไร ไอ้นี่ไอโซอะไรเอเอเอนิเมะ เอ้ยเอ้ย สวัสดี ไปเจอนั่นกับผมนะโอเค อิสาจังวะไม่ได้ไปเที่ยวเลย โอ้หืม โอ้ ว้าว แน่แล้วเจอได้เวลาเจออะไรมัน ไอ้กะไอ้กะไอ้กะ กากแม่เออนะ หวังว่าไม่มีแก๊งมันสาบนะ นี่ครับ การประผมที่เยี่ยมที่สุดโอ้ผมว่า นี่นี่เดี๋ยวได้ดูกันครับนี่ครับกาแฟวิซิโนอันนอไม่ใช่แหละ เฮ้ยเก่งอ่ะขอไม่นั่งตรงนู้นโอเคไม่จะน้อยเต็มเต็มที่เต็มผมนอน เฮ้ยอืม กินอะไรกัน โอ้โห อ๋ออันนี้ เอ้ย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  อะไรครับอะไรครับไม่มีอะไรครับปลอดภัยโอ้ย โอ้ยหายใจไม่ออกอ้าอ้าโอ้ยโอ้ย อ่าฮะ โอ้ยอืม โอ้ยใช่ใช่เฮ้ยจะนุกก็ชอบเหรออ้า หายใจไม่ออกโอ้ยโอ้ย โอ้ย อ่า อ่า ฮะ เร่งว่าเร็วเหรอตามให้เฮ้ อืม ครับ อ่า เฮ้ยเฮ้ย ทำไมกันเพื่อนทำไมไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าปัดปอบทำไม เออ เออเออเดี๋ยวไปดิ อืม อืมไอ้บ้าบอ ไอ้คนบ้านนี้ มา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเราไม่อะไรจะไปไหนเอ้ย เอ้าเฮ้ย อ้าว เฮ้เฮ้ เอ้า เฮ้ย อะ ใช่ไหม เจ๊ อืม โว้ย เฮ้ย เอ้า แล้วใครมีตัวจะหมด เฮ้ยดูสไปซ่ เอ้ย เฮ้ย ตกใจเลย ไม่ใช่ไหนแล้วเฮ้ยได้ครับได้ครับโอเคโอเคอืมอุ้ย อืม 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 โทษทีป่ะอืม เฮ้ย อืม ให้มึงตาย เออ เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ อืม อืม อุ้ย จะทำยังไง ฮะเร็ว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 อืม เร็ว อืม ไม่นะ ไม่ มาช่วยแล้วก็มาช่วยแล้ว เพื่อนไม่ดีนะ โอ้โหปัดโธ อ่า มาช่วยแล้วมาช่วยแน่นอนอุ้ย ขอรับอืมเดี๋ยวมาช่วยกัน เฮ้ย ตายแน่เย้ อุ้ย มันเฮ้ยที่ที่ปิด เฮ้ยไอ้คนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เด็ก ฮัลโหลตื่น อ้าวอ้าว โอ้โหว่าเดี๋ยวสัก อืมโอ้ย เฮ้ย เยอะเยอะ ไม่ไหวแล้วนะโอ้ย โอ้ย อ๋อ อ๋อไม่รู้อืมโอ้ยมานี่เอาอืมอืม เสร็จแล้วหนึ่ง ตีสอง ได้หน่อยนะ สอง เฮ้ยไม่เอาสอง อ่าฮะเพื่อแกเป็นสารนี่เองนะครับ เย้ เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  ไม่เอ๊ะงูไปอีก อืม เออ นี่ เออ เออ ใช่ภาษาด้วย เกิดอะไรขึ้นวะไม่รู้เรื่องเนี่ยอะไรเนี่ย อ่าสวัสดีครับ เออมาต้องอะไร หืม โหมือจิ๋ว โคตรงูอ่ะ ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับลูกค้าเข้าต้องขออภัยไป